ไม่เห็นคันนี้ในเพจกูขับตู้ทึบ
ครับ
แล้วโคตรเท่อะอ๋อแปลงโฉมหน้าอีก
แล้วก็
แล้วเขาก็ออกแบบมาได้แบบเรียกว่าเด่นโคตรอะพี่
6 ตัน 2ครั้งเดียวครั้งเดียว
ฮะ ผมอึ้งไปกว่านั้นรู้ไหม ดูเลขไมล์ ดูเลขไมล์คันนี้ 786,276 กิโล
I love you.
ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ EP นี้ผมอยู่ที่นี่เลยนะชาญออโต้แม็กนะครับทำไมเรามาถึงนี่นะเพราะว่าจริงๆแล้วผมอะเรียกว่าผมไปหาข้อมูลแล้วก็ search นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆแล้วเจอรถคันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยตัวผมเองก็สนใจเรื่องของรถกระบะตู้ทึบรถคอกเนี่ยนะเพราะเราก็ใช้รถตู้ทึบเหมือนกันคันนี้ผมเข้าไปดูที่เพจกูขับตู้ทึบซึ่งเพจนี้ก็จะมีการแต่งรถตู้ทึบแบบหลากหลายหลายแนวมากมายเลยแล้วผมเห็นคันหนึ่งเรียกว่าเตะตาเตะใจอยากจะรู้ว่ารถคันนี้เขาทำอะไรยังไงบ้างเลยนัดพี่เขามาที่นี่เลยนะครับชาญออโต้แม็กเนาะไปดูกันไหมว่าคันนี้แต่งซิ่งแค่ไหนทำไมผมถึงต้องมาที่นี่เนาะไปดูกันดีกว่าครับนี่ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงพี่ชื่ออะไรครับ
ผมนุ่นครับนุ่น NPS ครับ
พี่นุ่นชื่อน่ารักนะแต่ลุคพี่นุ่นไม่น่ารักเลยแต่จริงๆพี่นุ่นก็เป็นบุคลิกแค่ character นะพี่นุ่นนะ
ใช่ครับ
พี่นุ่นวันนี้ผมมารบกวนพี่นุ่นเพราะว่าผมไม่เห็นคันนี้ในเพจกูขับตู้ทึบ
ครับ
แล้วโคตรเท่อะคือตอนนี้ผมต้องบอกว่าผมไปถ่ายเรื่องของกระบะคอกและตู้ทึบมาเยอะแต่ผมยังไม่เห็นมีคันไหนแต่งเฟี้ยวเท่าคันนี้
ครับ
เพราะคันนี้แต่งอะไรยังไงบ้างพี่นุ่นแนะนำนิดนึงพี่
ก็มีตู้ใส่ของร้านปิยะครับ
ร้านอะไรนะพี่
ร้านปิยะตู้ซิ่งอยู่รังสิต
ปิยะตู้ซิ่งเหรอพี่
ปิยะตู้ซิ่ง ครับ
มันซิ่งจริงๆอ่ะ
ซิ่ง
คือผมไม่รู้ว่าตอนนี้โลกของการแต่งรถกระบะตู้ทึบเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเปลี่ยน
อันนี้ไม่เรียกตู้ทึบแล้วนะ
ตู้ใส่ครับ
ตู้ใสคือถ้าผมเข้าไปในร้านพี่ผมอยากได้ตู้ใสก็จะมีตู้อย่างนี้ให้
ครับ คือขึ้นสดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่รถต้องไปจัดทรงไม้ได้ที่ก่อนแล้วถึงจะไปขึ้นตู้ได้
เนี่ยก่อนที่จะไปเรื่องของตู้นะพี่การจัดทรงคือยังไงครับพี่นุ่นแนะนำหน่อยคือรถคันนี้ทำอะไรยังไงบ้างพี่
ก็มีจัดทรงช่วงล่างที่อู่ชาญออโต้แม็กนะครับ
ครับ
ก็คือช่างเก่งจัดทรงให้เว้าคัสซี
อ๋อจัดทรงที่นี่ครับ
ครับ จัดทรงที่นี่เซ็ตข้างล่างใหม่
ครับ
ท่อเทอร์โบก็แต่งนิด
อ๋อนิดหน่อยคือเครื่องยนต์เรียกว่าหมกหมก
ๆใช่ใช้งานใช้งาน
ใช่ไหมใช้งานนะพี่เนาะ
แล้วก็ นี่เป็นสติกเกอร์ของร้านโอสติกเกอร์บางนา
โอ้สติกเกอร์บางนา
ครับ
ตรงนี้อยู่บางใหญ่ไปทำรถบางนา
ใช่ครับ
แล้วตู้ทำที่ไหนพี่
รังสิต
ลังสิตก็คือวิ่งทั่ว
ใช่
ตรงไหนที่เขาว่าดีพี่ก็ไป
ใช่ครับ
ถ้าชาญออโตแม็กก็ดีเรื่องของการจัดทรง
ใช่ครับพวกอุปกรณ์จัดทรงล้อยาง
อย่างเงี้ยล้อแม็ก
แม็กก็เป็นของ MK ครับ
อ๋อเนี่ยเรื่อง fitting fitment รถนี่เป๊ะมากเลยนะเนี่ยเป๊ะแบบคือพี่ก็เลือกออฟเซ็ตล้อให้มันเหมาะกับรถ
ช่างเขาจัดทรงให้
โอ้ยจะเรียกว่าจัดทรงดีมากอะ fitment รถเป๊ะมากอะแล้วข้างหลังก็ตอนนี้ผมเห็นรถที่แบบกระบะเขามี ท้ายห้อยอย่างงี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วผมเห็นเขาขนของเขาขนได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
ก็อย่างนั้นก็มีเหรอ
ใช่ครับคันนี้รับน้ำหนักได้4 ตัน
เนี่ยนะ4 ตัน
ใช่ครับ
Toyota Revo เนี่ยนะ
ใช่ครับ
คือที่ผมสนใจคือเรื่องของ Revo เนี่ยพี่มันแต่งได้หลากหลายเนาะ
ใช่ครับ
หลายแนวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมพี่นุ่นถึงเลือกใช้ Revo เพราะอะไรอ่ะ
มันแต่งได้สวยกว่ามันเฟี้ยวกว่านะผมมีรถหลายยี่ห้อแต่ไอ้ตัวเนี้ยผมมันแต่งแล้วพอมันจัดตรงเนี้ย มันจะดูสวยกว่า
ใช่ไหมเรื่องของไฟหน้าอันนี้เรียกว่าตัวหน้าปีล่าสุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับครับอันนี้ก็แปลงมา
อ๋อแปลงโฉมหน้าอีก
แล้วก็ใส่ลิ้นหน้า
เนี่ยลิ้นหน้ามันเป็นเหมือนตัว Z Edition ตัวเตี้ยเนาะแล้วก็ดูมีสไตล์เลยนะพี่นุ่นแต่ผมว่ามันออกมาได้ลงตัวเรื่องของสติกเกอร์ wrap สติกเกอร์ลายสติกเกอร์
ครับวันนี้ก็ไม่ได้สั่งช่างออกแบบให้เลยผมเอารถไปทิ้งให้เลยบอกเอาตามสไตล์ช่างเลย
อ๋อคือชอบยังไงก็จัดเลยเงี้ยเหรอพี่
แล้วแต่ช่างเลย
อ๋อเหรอแล้วเขาก็ออกแบบมาได้แบบเรียกว่าเด่นโคตรอะพี่
ใช่คันเดียวครับในประเทศไทยลายนี้ใช่
ดำตัดเรียกว่าเขียวสะท้อนแสงไหมเงี้ย
ใช่ครับมีคันเดียวในประเทศตอนนี้
เออเท่เท่เท่
ตู้ก็ออกลายก็ร้านปิยะก็
เนี่ยผมจะให้ไปดูแล้วว่าไอ้ตู้เนี่ยที่ผมมาสนใจอะครับพี่นุ่นที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะผมไม่รู้นะผมเรียกว่าอาจจะตามกระแสรถตู้ทึบไม่ทัน แต่จริงๆตู้ทึบตอนนี้เขามาแนวนี้แล้ว
ใช่ครับ
นี่
เจ้าของมาแล้ว
อ๋อเจ้าของสวัสดีครับ พี่ชาญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ชาญมาแล้วก็คือเรามารบกวนพื้นที่พี่ชาญโอเคมาต่อเลยพี่นุ่นคือแล้วเรื่องของไอ้ตู้ทึบเนี่ยพี่มันไม่ทึบแล้วมันเป็นโปร่งแสงแล้ว
ใช่ครับ
ไอ้พวกลวดลายพวกนี้มันก็ต้องโชว์ข้างในเนาะ
ใช่ครับคันนี้ก็ทางร้านออกแบบให้หมดผม
นี่มาดูนี่เป็นเหมือนแมงมุมอ่ะยายแมงมุมอ่ะพี่นุ่นข้างบนอ่ะ
ครับเนี่ยชื่อร้าน
ปิยะอ๋อปิยะตู้ซิ่ง เจ๊กวางจัดให้ แต่จริงๆชื่อเนี้ยผมได้ยินมาเยอะ
ดังครับร้านดัง
ใช่ไหมคือผมอ่ะก็มีรถ Hilux Champ ทำเป็นรถ service เป็นตู้ทึบพี่
ใช่
ผมมาถามเรื่องจะทำตู้เขาก็บอกว่าที่นี่แต่ผมไม่ได้ไปที่รังสิตไงเขาอยู่รังสิตใช่ไหมปิยะเขาบอกต้องไปปิยะเลยถ้าตู้ทึบตู้ซิ่งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ร้านนี้ดังมากเลยนะอีกหนึ่งร้านถ้าทำตู้ใสอ่ะแล้วถ้าไม่มีดีไซน์พวกนี้มันจะไม่สวยเลยนะพี่
ใช่
มันจะดูโง่ๆเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ออกแบบแล้วพี่ออกแบบเองปะ
ไม่เจ๊เขาออกให้
อ๋อพี่นุ่นจะสไตล์อย่างรถทำให้เลย
ใช่
ใส่ไอเดียให้ไปเลย
ใช่
เฮ้ยแต่ก็ดีนะพี่นะช่างเขาก็มีไอเดียให้เต็มที่
ใช่แค่จัดรถไปจัดทรงให้มันได้ที่แล้วเขาก็จะวัดขึ้นให้
อ๋อนี่คือการจัดเรื่องของ fitment รถอย่างนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
พี่นุ่นผมถามหน่อยอย่างเงี้ยพี่ใช้ในชีวิตประจำวันปะ
ใช่ครับ
ใช้ขับวิ่งงานด้วยเหรอ
ใช่ครับทุกวัน
คันนี้รถวิ่งงานเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไอ้พวกเนี้ยมันคือวัสดุมันคืออะไรพี่นุ่นตรงเนี้ย
อะคริลิกครับอันนี้เป็น
อะคริลิกเนาะ
อันนี้สแตนเลสแท้
อ๋อแต่ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะถ้าเห็นรถอย่างเงี้ยอะคริลิกอะมันเป็นรอยง่ายใช่ไหมพี่นุ่น
ใช่ครับ
อย่าไปเอามือลูดเอาอะไรไปถูนะมันเป็นรอยนะพี่นุ่นนะ
อดไม่ได้เลยไฟแดงอะโดนเขาจับอย่างนี้ตลอดเลย
เนี่ยข้อเสียเลยถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้หรือใครเห็นรถพี่นุ่นอันนี้อาจจะจับได้ไม่โกรธนะแต่อย่าเอาอะไรไปเช็ดนะนี่ทำมานานยังครับพี่
ก็ทำมาจะปีแล้วครับ
จะปีแล้วอ๋อแต่ก็ออกมาแบบยังดูดีอยู่แสดงว่าพี่นุ่นเป็นคนรักษารถ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เขาต้องแบบคอยเช็ดคอยทำความสะอาดนะเนี่ยข้อเสียสำหรับตู้ใสข้างนอกสะอาดข้างในก็ต้องสะอาดด้วย
ใช่
ถ้าเราจะไปโชว์นี่ก็ต้องแบบเต็มที่เลยเนาะ
ใช่ครับ
โหแต่นี่ก็มานี่ก็ถือว่าก็เช็ดมาประมาณนึงแล้วนะถ้าไม่เช็ดมันจะมอมกว่านี้เนาะ
คือผมไม่ได้นอนผมวิ่งงานกลับมาตอน6 โมงเช้าผมก็เลยมาล้างรถ
พี่นุ่นวิ่งงานที่ไหนบ้างครับพี่
ผมส่วนมากจะวิ่งสายอีสาน
สายอีสานคือสุดสายเลยเหรอ
ใช่ครับหนองคายขอนแก่น
บรรทุกกี่กิโลหนักสุดที่วิ่งพี่
6 ตัน 2ครั้งเดียวครั้งเดียว
ฮะ วิ่งได้เหรอ
ได้
แล้วรถมีกำลังให้วิ่งเหรอพี่
นี่
อันนี้เครื่อง 2.4 ป่ะ
28ครับ
อ๋อ 2.8 ก็คือถ้า 2.4 ก็วิ่งไหวแต่ถ้า 2.8 นี่เหลือเฟือโอ้โหแต่ก็ถือว่าคันนี้บรรทุกหนักมากเลยพี่แล้วดูฝาท้ายหน่อยได้ไหมพี่
ใช่ครับ
ฝาท้ายก็เปิดเหมือนอ๋อเหมือนตู้ทึบทั่วไปเลย
ใช่ครับ
พี่นุ่นเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมมันเปิดยังไงอ่ะ อ๋อแต่กรตรงนี้เขาทำดีจัง
เป็นเลทหมดเลยครับ
อุ้ยโอ้เปิดนุ่มมากเลยพี่ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่แล้วข้างหลังก็ดีไซน์เพิ่มขึ้นมา โห นี่เรียกว่าถ้าใครเอารถไปไม่รู้ไปขับใช้มั่วส่วนนี่ลอยเลยเละเทะเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาขนจริงๆก็อยากให้ของมันมาโดน
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นรอยผมปล่อยลูกน้องขนไงผม รถเข้าอู่คันหนึ่งทำสีก็เลยคันนี้ให้ลูกน้องวิ่ง
ให้ลูกน้องวิ่งเรียบร้อยกลับมาเศร้าใจบอกราคาหน่อยได้ไหมพี่ถ้าทำตู้ใส่เงี้ยอยู่ใบเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณ50,000ปลายๆใช่ครับ
อ๋อจะแพงกว่าตู้ทึบ ใช่ไหม
ประมาณ50,000อันนี้ผมทำมา58,000
อ๋อเพราะว่าเรื่องของ อะคริลิกที่ใส่อะมันยากเนาะแล้วก็งานมันต้องเนี้ยบจริงนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นเลสทั้งหมดเลยพี่ดูดิ
อ๋อทั้งที่เราเห็นทั้งหมดเป็นสแตนเลสหมดเลยเนาะสแตนเลสดัดนะพี่
ครับไม่มีเหล็กเลยมีสแตนเลสทั้งหมด
อ๋อเนี่ยพวกนี้สแตนเลสดัดหมดเลยพี่นุ่นข้อดีตู้ทึบสแตนเลสทำไมถึงเป็นสแตนเลสพี่
มันไม่เป็นสนิมมันแข็งกว่าเหล็ก
แข็งกว่าเบากว่าไหม
น่าจะพอๆกันละ
พอกันเนาะ
ใช่แต่ว่ามันจะไม่อ่อนไม่ย้วยมันจะหักเลย
อ๋อมันเขาเรียกว่ามันไม่ยืดหยุ่นแต่เวลาเราใส่เงี้ยถ้าเป็นเหล็กมันยืดอะคริลิกมันอาจจะมีโอกาสบิดแตกได้
ใช่ครับอันนี้ผมเสาสี่ต้นหน้าหลังไม่มีเสากลาง
เอาทำไมต้องมีตรงกลางใช่ไหม
ใช่ถ้าตู้ทึบธรรมดาจะมีอยู่ข้างละสี่
อันนี้ก็วิ่งทำความเร็วได้100 120ได้เลย
105 106ก็วิ่ง
ก็วิ่งได้
ใช่
ตู้ไม่กระพือไม่หลุดแน่นอน
หลุดครับไม่หลุด
หุ้ย
ผมก็วิ่งอยู่ M6 ประจำ
เหรอ
ใช่
โหสุดยอดเลยคันนี้แล้วเรื่องของดีไซน์สีสันรถก็โดดเด่นเตะตามากอ่ะพี่นุ่นแล้วก็อะไหล่ Revo เป็นยังไงในที่พี่ใช้รถมา Toyota อะไหล่เป็นยังไงบ้างพี่
ก็ซื้อง่าย
ทุกที่มีหมด
มี
ราคาเป็นไง
ราคาก็บางอย่างก็แพงบ้างบางอย่าง
ก็คือตามถ้าเป็นของแท้ศูนย์
ใช่
ก็จะมีราคากว่าแต่จริงๆมี OEM ให้เลือกใช้เนาะ
ใช่แต่ส่วนมากผมใส่ของศูนย์หมด
ผมรู้อยู่แล้วล่ะสไตล์พี่นุ่นนะแต่งรถขนาดนี้นะแท้หมด
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ก็คือมีศูนย์ทั่วประเทศ
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ แล้วก็กำลังเครื่องเหลือเฟือประหยัดน้ำมันไหมพี่นุ่น
ก็ประหยัดครับอันนี้ประหยัดอยู่
ประหยัดเลยใช่ไหม
เมื่อคืนผมไปจากเติมจากวังน้อยไป2,000
ครับ
ไปโคราช กลับจากโคราชไปอ่างทอง อ่างทองไประยอง
เฮ้ย
แล้วก็กลับมาสามโคก
2,000 บาท
ใช่
แต่มีการ remap
มี
มี remap ให้มันมีกำลังขึ้น
ถ้าไม่รีก็น่าจะกินวันนี้
กินกว่านี้เนาะ
เพราะเคยเปรียบเทียบกันแล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่
คือการว่ารถ modify อัตราเร่งดีขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็การประหยัดน้ำมันขึ้น
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเจ้า Toyota Revo เนี่ยมันเห็นผลเลยผมว่าเพราะว่าผมเห็นน่ะใครใช้ Revo ตู้ทึบก็ดีรถคอกก็ดีเป็น Revo หมดเลยแทบทั่วประเทศเลยนะ
ใช่ครับ
เนาะพี่
Revo จะประหยัดกว่า
กำลังเครื่องก็มีกว่า
ใช่ครับ
ในการ modify ก็ง่ายพี่นุ่นมีรถกี่คันทั้งหมด
4 คันครับ
4 คันวิ่งงานหมดเลยเหรอ
เป็นรถบ้านคันหนึ่ง
ใช้งานของเราเองเรียกว่าคนใช้จริงๆนะพี่
รถบ้านได้อยู่แต่ใช้งาน
ก็ต้องเป็น Revo 2008เนี่ยตอบโจทย์แต่เราก็เรื่องของคนแต่งรถนะพี่เราชอบ
ใช่ ใช่ครับ
ก็แต่งเป็นสไตล์เราแต่จริงๆคันนี้ผมในทำ EP ที่ผมไปไล่มาดูทุกตู้อ่ะคันนี้เด่นที่สุดเลยอ่ะ
ใช่ครับจะมีเด็กกว่านี้อีก
มีอีกเหรอ
มี
เหรออยากดูอยากพาเพื่อนๆไปดูนะถ้ามีคันไหนเด่นกว่านี้เนาะ
แต่ตู้ใส่มันก็มีแบบเดียวนะแต่ว่าตัวรถสีรถน่าจะมีคันนี้คันเดียว ตู้ใส่
ใช่ มันลงตัวอ่ะเพื่อนๆเห็นอ่ะสีดำตัดเขียวสะท้อนแสงนะพี่เนาะเขาเรียกเขียวสะท้อนแสงเนาะ
เขียวอะไรไม่รู้ช่างเขาใส่ให้
มันเด่นแบบโอ้เด่นจัดอ่ะจริงๆอ่ะจริงๆอันเนี้ยสีอย่างเงี้ยอ่ะให้เพื่อนๆดูอันเนี้ยเรียกว่า ในพวก Lambo Huracan ตัวใหม่อ่ะสีนี้มีนะพวก Lamborghini อะไรเงี้ยสีจะเป็นเขียวประมาณเนี้ยพี่นุ่น แล้วมันก็เป็นสีที่ออกมาแล้วใส่ในรถ Toyota Revo เนี่ยแล้วมันไม่เคอะเขินลงตัวมากพี่นุ่นแล้วนี่ก็อ๋อโอ้สติกเกอร์บางนา
ใช่
ก็คือเขาออกแบบลายนี้เลย
ใช่ออกแบบให้เลยผมว่าบอกออกตามสไตล์ช่างเลย
อ๋อ
ทิ้งรถให้เลย
แล้วฟิตดู fitment พี่นุ่นเขาจัดทรงดิดูดินี่คือนิ้วสอดไม่ได้นะแต่เขาทำโป่งขึ้นมาหน่อยนึงเคาะมาหน่อยนะพี่นุ่นนะ
เคาะแล้วตรงนี้ก็ช่างเขาจัดให้
อ๋อดันออกมาหมดเลยแล้วก็วางเนี่ย
4 ตันก็ลงไปประมาณนี้
ลงถึงนี่
ใช่ครับ
ก็ไม่โดนซุ้ม
ไม่โดน
วิ่งได้ โอ้โหสุดยอดเลยพี่คันนี้คือถือว่าเรียกว่าหนึ่งในดวงใจของกระบะตู้ทึบ พี่นุ่นแล้วถ้า มีเพื่อนๆอ่ะผมออกกระบะ Revo ตู้ทึบหัวเดี่ยวมาพี่ผมอยากได้อย่างเงี้ยงบประมาณพี่นุ่นหมดไปเท่าไหร่คันนี้
เฉพาะตู้นี่แล้วก็พวกแปลงหน้าแปลงท้ายก็ประมาณไม่เกิน150,000
ไม่เกิน150,000ได้รถโดดเด่นขนาดนี้บนท้องถนนนะแต่ก็โคตรซิ่งโคตรเท่มากเลยวันนี้ขอบคุณพี่นุ่นมากเลยพี่
ได้ครับ
เอารถดีๆเท่ๆอย่างนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ
ได้ครับ
ลองขับได้ไหมพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวขอไปลองขับหน่อยพี่นุ่นว่ารถตู้ทึบซิ่งเรียกว่าตู้ใสซิ่งอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอุ้ยให้กุญแจมาแล้วขับกลับบ้านเลยขอบคุณพี่นุ่นมากวันนี้ขอบคุณครับ
เกียร์จะเข้ายากหน่อยนะพี่
โอเคครับ ไปเรามาลองขับรถเรียกว่าโห ผมก็เชื่อเลยนะว่ารถตู้ทึบเดี๋ยวนี้มันแต่งกันแบบโคตรเท่โคตรแนวอ่ะเอาจริงๆให้พูดตรงๆเลยนะที่ผมทำ EP เกี่ยวกับรถกระบะรถตู้ทึบอะไรพวกนี้มาพวกที่เป็นกระบะทั้งหมดนะเขามีสไตล์เป็นของตัวเองหรือการแต่งที่แบบว่าเรียกว่ายังไงอ่ะเรียกว่าแต่งได้แบบได้โดนใจอ่ะแต่งได้แบบว่าเต็มที่อ่ะคือผมอ่ะเพื่อนๆก็รู้นะว่าตัวผมเองอ่ะผมชอบรถ 90 เครื่องเบนซินอะไรเงี้ยเนาะรถเก๋งอ่ะแต่ค่านิยมการแต่งรถเก๋งหรือว่าเครื่องรถเบนซินเนี่ยมันแต่งเอาของแพงเขาว่าถ้าจะเท่ ซื้อของญี่ปุ่นของนอกแล้วก็แพงๆใส่เข้าไปให้รถมันดูแพงแต่ถ้าให้มองว่าเรื่องสไตล์เนี่ยมันความสไตล์นะไม่เอาว่าเรียบหรูดูแพงสไตล์เนี่ยสู้สายกระบะไม่ได้เลยกระบะเขาจะแต่งเขามีสไตล์มีความเป็นของตัวเองเป็น character ตัวเองที่แบบชัดมากๆอ่ะในหลายๆคันที่เราไปดูเขาแต่งแบบหลุดโลกไปเลยแต่เรื่องความโดดเด่นของตัวสีรถเนี่ยมันทำให้มันเด่นจริงๆอ่ะเขาก็คิดได้อ่ะแล้วตู้ใสเนี่ยคิดได้ยังไงก่อนมันเป็นอะไรที่เท่นะแต่การใช้งานจริงๆต้องยอมรับเลยว่าใช้งานไม่ได้เท่าตู้ทึบเพราะว่าตู้ทึบอะริ้วรอยข้างในตู้อะเยินหมดอะผมใช้ตู้ทึบอยู่เวลาของเขิงแล้วก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปมันก็เป็นริ้วรอยเนาะแต่ตู้ใสเนี่ยถ้าเราเป็นริ้วรอยเนี่ยข้างนอกก็จะมองเห็นไม่ใช่ว่ารักษาแต่ข้างนอกมันต้องรักษาสองฝั่งไงนอกในไงก็เลยได้รู้เลยพี่นุ่นเขาเป็นคนที่เรียกว่าสนใจดูแลรถมากๆเลยแล้วที่อะไรที่ผมอึ้งไปกว่านั้นรู้ไหม ดูเลขไมล์ คันนี้ เนี่ย 786,276 กิโล 780,000 กิโล Toyota Revo วิ่งได้จริงเครื่องยนต์ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ 2.8 คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคย modify เครื่องยนต์เขาบอกว่าเริ่มหลวมเมื่อกี้คุยกับพี่นุ่น พี่นุ่นบอกเครื่องเริ่มหลวมแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปทำเครื่องแล้วผมถามพี่นุ่นวิ่งเยอะเหรอครับเครื่องหลวมผมวิ่งแสนกว่าโลไม่เห็นหลวมเลยพี่นุ่นบอกวิ่งไป700,000กว่าเกือบ800,000ของจริงเพราะว่า Toyota Revo เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมานะแล้วก็ตัวผมก็ใช้งานนะให้ออกมาให้เพื่อนๆได้ใช้งานจริงๆคือแบบใช้ไปเลยใช้ให้แบบไม่หวงอะไรอะไม่ได้อยากขายอะไรอะอยากขายรถอะ ยอดขายในการขายรถผมก็น่าจะเยอะมากๆเพราะว่าถ้าเป็นตู้ทึบแล้วกระบะคอกเนี่ยเยอะมากในประเทศนะถามใครๆพาเพื่อนๆไปดูหลายๆอู่มาแล้วเขาก็ใช้แต่กระบะคอกตู้ทึบทั้งนั้นนะที่เป็น Toyota Revo เท่านั้นเลยนะ ข้อดีคือ1เครื่องมีกำลัง2ประหยัดน้ำมัน modify นิดนึงมีกำลังกว่าเดิมกลายว่าประหยัดน้ำมันขึ้นเนาะแล้วก็3นะที่สำคัญที่สุดนะเรื่องของอะไหล่ที่ถูกมากหาเรียกว่า maintenance ได้ทั่วประเทศไทยเพื่อนๆอยู่เหนือใต้ออกตกอีสานขับรถไปที่ไหนนะรถมีปัญหานะเข้าศูนย์บริการมีทั่วทั้งประเทศไทยหรือว่าอู่นอกซ่อมอู่นอกก็มีอะไหล่ OEM ก็เยอะเนี่ยเป็นเหตุผลที่ตัวผมเองเลือก Toyota เท่านั้นนะรถที่ใช้งานทั้ง Fortuner Revo แล้วก็ Hilux Champ ที่เป็นรถตู้ทึบนะอย่างหลายๆคันที่เห็นมาก็ Toyota Revo ทั้งนั้นเลยอะอยากแรงขึ้น 2.8 อยากแรงอีกนิดนึง remap นิดนึงประหยัดน้ำมันด้วยเนี่ยพี่เขาบอกเติม 2,000 ไปทั่วประเทศเลย สุดยอดอ่ะโม้มาเยอะเลยไปดู feeling การขับขี่รถ 780,000 กิโลว่าการขับขี่เป็นยังไงนะคันนี้เรียกว่าแบกน้ำหนัก 4,000 กิโลนะในการที่เขาแบกนะทำออกมารองรับนะวิ่งรถ ไม่ได้แข็งขนาดนั้นน่ะ ก็ feel ทำไมเขาการจัดทรงรถการ modify รถก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่ชาญออโตแม็กเนี่ยเขาเป็นคนจัดทรง fitment รถคันนี้มันไม่ได้จัดเอาแค่ว่าเตี้ยแล้ววิ่งไม่ได้คันนี้ ไม่ได้บรรทุกนะไม่กระดอนนะ บอกเลยไม่กระดอนนะ เด้งเป็นระยะของยางของแหนบที่เขาทำมานะ ถ้ามีน้ำหนักบรรทุกลงไปนะรถจะวิ่งนิ่มเพราะว่าช่วงล่างเขาออกมาเรื่องแหนบเสริมแหนบมาเพื่อรองรับน้ำหนัก 4,000 กิโลหรือ 4 ตันเนี่ย มันจะไม่สามารถนิ่มนวลนะแต่ ขับตัวเปล่ารู้สึกสบายมากแล้วตู้ที่ทำออกมาก็ ด้วยความเร็วประมาณ 80 100 ไม่โต้ลมเสียงไม่ดังนะไม่บบบบบบนะ เขาก็ การแต่งรถพวกนี้คือผมก็ต้องให้เครดิตจริงๆอ่ะที่ผมพาเพื่อนเพื่อนไปดูทั้งหมดอ่ะกระบะตู้ทึบรถคอกเนี่ย เขาเป็นรถที่ใช้งานจริงๆไม่ได้แต่งเพื่อสวยงามต้องบอกว่าวัยรุ่น 90 อย่างพวกเราอย่างพวกตัวผมเองแต่งรถนะไม่มีใครใช้งานจริงวิ่งไกลๆอ่ะไม่มีทางนานๆทีจะออกต่างจังหวัดสักทีนานทีปีหนเลยอ่ะแต่เนี่ยเขาเรียกว่าวิ่งทุกวันใช้งานจริงๆแล้วก็ขับทุกวันจริงๆแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงๆอ่ะ ยังไงผมว่าก็ยังหนึ่งในดวงใจของผมเนาะ Toyota เนาะ Hilux Revo ก็คือถือว่าแบบครอบคลุมตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะถ้าอยากจะได้เป็นใช้งานได้ ตัวสูงก็มีเนาะเวลาไปลุยหรือว่า4ประตูก็มีสำหรับครอบครัวและถ้าอยากขยับรุ่นก็มี Fortuner ถ้าเป็นรถ SUV ไง เรียกว่า ไม่ต้องซื้อแบรนด์ไหนละ Toyota เท่านั้นเนาะ ยังไง EP นี้ผมว่ามีของแปลกมาโชว์เพื่อนๆแล้วนะผมว่าเพื่อนๆว่าแปลกเหมือนผมไหมสำหรับผมมันแปลกมากนะกระบะตู้ใสนะยังไง EP นี้ผมไปก่อนดีกว่านะครับขับคันนี้หนีพี่นุ่นไปเลยไหมนะเพราะมันขับดีจริงนะเราไปขนของเอารถ service ตู้ใสเงี้ยเท่น่าดูนะยังไง EP นี้ผมไปก่อนดีกว่านะครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะ EP หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรแปลกๆรถซิ่งที่ไหนอีกนะครับฝากติดตามนะครับเจอกัน EP หน้า EP นี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ Toyota Revo ตู้ทึบตู้ใส